SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานคู่ระหว่างฮัมมาร์บี้พบกับมอลบี้นะคู่นี้กอล์ฟกันในเวลา 21:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามาฮัมมาร์บี้เป็นต่อที่ปอครับฟันธงสกอร์ว่าเชียร์บอลต่อได้จะด้วยผลประการใดไปฟังทัศนะกัน ฮัมมาร์บี้นะทีมอันดับ 5 ล่าสุดคืนฟอร์มชนะทางด้านบรอมาปอชคานะ2-0ทำให้เป็นการชนะนัดแรกในรอบ 4 นัดหลังเลยนะครับว่าเจ้าบ้านว่าระบบ 4-5-1 อิบราฮิมมาโฟฟาน่านะคุมเกมรับมีมาคัสคราวสันนะครับเดนิสกูนะครับบาซูมานาตูเร่นะเดินเกมโปรการสนับสนุนยูเซฟเอราบี้นะกองหน้าวัย 21 ปีฝั่งมิอบี้นะที่อันดับ 3 ล่าสุดแพ้นะเอฟบอกนะ 1-3 เป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 6 นัดหลังคาดว่าทีมเยือนมาในระบบ 3-4-3 นะครับโคริโรเซอร์นะครับคุมเกมรับมีอดัมซอลนะครับเฮอร์มันโยฮันสันนะครับคอยสนับสนุนอิเลียสซาวนะครับกองหน้าที่กดไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์นะโดยคุณภาพที่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เชื่อว่าเกมนั้นนี้สนุกฮะอย่างไรก็ตามฮัมมาบี้ได้เปรียบเล็กๆกับการเล่นในบ้านนะบวกกับสถิติที่ผ่านมาค่อนข้างจะทำได้ดีกว่านะครับยามพบกันงานนี้น่าเชียร์ฮัมมาบี้ที่จะเบียดเอาชนะมิอบี้ไปได้แบบบุดหวิดครับฟันธงลงสกอร์นะว่าคู่นี้ฮัมมาบี้จะเฉือนเอาชนะมิอบี้นะ 2-1 รับทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ